แล้วเฮาขึ้นลำนะ เฮาสิได้ลำ
ก็ยังสิกลับขึ้นไปอีกอยู่
โอ้
ม่วนบ่ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นน่
ม่วนอยู่ มันตี
มัน
ตี
<laughs> ตกลงไปเฮ็ดงานหรือไปตีเฮ้ย
ตีอยู่คู่มื้อ มื้อสิมานี่
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
ขึ้นแต่เฮาขี่รถส่วนโตขึ้น
มีฮอดรถส่วนตัวอีกโตน่
มี
โอ้โห
ลิขสิทธิ์
มีฮอดรถ เลยลงมานี่รถส่วนตัวบ่
ขี่รถมีลงมา ขี่รถมีกับรถคนฮู้จัก
เออ คนฮู้จักอีก
ไปขึ้นอยู่คิวรถสายไทย บ่ได้เห็นลาว ว่าสิลงเมือพอดีเลย
ลงมานำลาวเลยบ่
พอดีซื้อปี้ขึ้นนำลาวเด้
บ้านมึงบ่
คนละบ้าน
โตไปเฮ็ดงานอยู่เวียงได้จักเดือนน่ะนะ
6 เดือน
โอ้
บ่ทันฮอดนะ ฮอดบ่
ฮอดแล้ว
ฮอดบ่
เขาจะไล่เฮา 6 เดือน
บ่
6 เดือนมึงขี้หากะขึ้นไปมื้อวานมื้อซืน
ครบแล้ว เขาไล่เฮาเต็ม
สี่หกคือว่าแหละเนาะ ตั้งแต่งานบุญงานศพย่าพ่อในบ้านหนองแต้นี่เนาะ โตขึ้นไปก่อนอีก
เออ พอดีเลย พอดีงานศพพอดี
เออ โตขึ้นไปนั่นพอดีงานศพเนาะ ตอนนี้ก็จนตกกล้าเลย
อย่าอมปาก อย่าอมปาก
ได้เงินมาหลายติเอ้ย
อย่าอม
บ่ได้
ได้เดือนละเท่าใดโตไปเฮ็ดงาน
ติดเล่นโพด
บ่อย
เว้าความจริงเนาะ
เล่นโพด
หมายความว่าเดือนนั้นได้ล้าน 3 แต่ได้ขายแม็กได้ชุดละ 300
เออ เงินเดือนต่างหาก
เออ เงินเดือนต่างหาก เงินพิเศษต่างหาก
จักคนสูได้บุญหั่นล่ะ
อยู่ผู้เดียวหั่น มื้อลาวขึ้นมาบ้านเฮานี่คือเขาอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว คือว่าเห็นโตถ่ายคลิปลงคน
โอ้ย ตอนตะกี้ ตอนเล่นเด้ มันก็เลยมีคนหลาย
โอ้ย
เออ หมู่อยู่คนละหม่องซื่อๆบ่
คนละหม่อง
เออ แต่หม่องโตเฮ็ดงานน่ะโตอยู่ผู้เดียว โตอยู่กับเจ้าของฮ้านเพิ่น
เจ้าของฮ้านมีเวลาอยู่ฮ้านนะ แต่เฮาอยู่ฮ้าน
เนี่ยเวลาเขามาซื้อหยังก็โตเป็นคนขาย เอ
อ ยางกอง
ฮ้านใหญ่บ่
ใหญ่นะ ยางเข้าไปใน 2-3 พันเส้น
ยางน่
ะ เข้ามื้อละ 100 เส้น
เออ โตก็เป็นคนให้เขาเอาลงเลย โตก็จดบันทึกไว้ ป้า โตเป็นผู้จัดการเลยบ่เดี๋ยวนี้
จดเซ็นฮับเครื่อง
เออ จดเซ็นฮับเครื่องอีก
เขาเจ้าว่าแจกลายเซ็น ก็เลยแจกลายเซ็น
โตก็แจกลายเซ็นอีก โอ้โห
ยืนไกลๆสิ
เนาะ ก่อนเนาะ
แล้วหว่านกล้าก็สิลงอีกบ่เฮ้ยสิขึ้นไปอีกเนาะ
ขึ้นอีก ขึ้นไป
บ่ได้กินบ่ได้กินแม่นบ่ได้
ขึ้นไปอยู่เลย
แม่นบ่ได้กิน
ขึ้นไปอยู่เลยบัดนี้ เออ
แต่ได้ใจมันอยากลงมา
เงินเดือนเดือนละ1,300,000เนาะเป็นเงินบาทเท่านี้เท่าใดเอ่ย
เงินพิเศษก็มี เงินบางทีได้เดือนละ2-3 พันเลย
เงินพิเศษนะ2-3,000 บาทบ่ เออ เฉพาะแล้วยังมีเงินซื้อ iPhone
ยังอยู่2 ล้าน
เอออันยังบ่จบบ่
ยืมเงินเท่าแก่
เบิกเงินนำเฒ่าแก่ก่อน
เอานำเถ้าแก่ก่อนเลย
เอานำเฒ่าแก่ก่อน
แม่เก็บไว้
ต้องมีฮอด iPhone พู้นเด้อใช้ iPhone อีก
เก็บนะ
พอไปอยู่อยู่ได้เนาะเฮ้ยเนาะ
โทรศัพท์ มันสาดบ่เข้า
อ้าว
บ่
โอนน่ะ
ไม่ก็มันเครื่องเก่ามันสาดบ่เข้า
บอกก็แล้วไอโฟนสามเขามึงโยนเข้าป่าได้ดำ
เออ
เอาเลยเอาใหม่ อะไรสินะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเลย
อืม
เทิดนะบ่
ไอ้พวกนี้ก็เลยไปเปลี่ยนเลยได้เครื่องหนึ่ง เครื่องนั้นมันเล่น เครื่องนั้นมันเล่นบ่อยากคักเลยเปลี่ยนใหม่
เอฟเอาอีก
มันกี้ได้เครื่องหนึ่งแล้วเอามามันเล่นบ่คักเลยไปเปลี่ยนเครื่องใหม่
แต่อยู่แถวใกล้อัน ใกล้ประตูชัยอยู่เว้ย
ใกล้หั่นแหละ
ใกล้บ่
ใกล้
เออ
แต่บ้านโนนสะอาดหลัก19
โอ้สิเอ้ยจะรู้จักบอกไปถาม
อิหยังนะ
อยู่บ้านโนนสะอาดหลัก19
อยู่บ้านโนนซ่า
บ้านโนนสะอาดตลาดเช้าหลัก19ไฟแดงหลัก19ใกล้ๆกับประตูชัย
เออ ใกล้ๆกันเลย
เฮาไปเล่นอยู่เด้อประตูชัย
โตค่อยไปเรียนมาหมดเลย
มาหมดแล้วแค่เกาะแค่คลองไป
พอกลับมาบัดนี้สูงขึ้นเนาะเฮ้ยเนาะ6 เดือนหนึ่งสูงขึ้นเสียงก็ใหญ่ขึ้น เป็นบ่าวแล้ว
เอาสาวไปโตอยู่ เนาะแต่พี่น้อง ตัวเองอยู่หน้าขึ้นไป อะไรเลย หน้าขึ้นไป
โอ้ยนะคือเก่าก็ว่าในด
ขาวเลยไปเจอเลย กี้ยังบอกว่าขาวๆมาเดี๋ยวโอ้แห้งกว่าเฮาอีก ละ
พระเอกในตำนาน
ตอนนี้เจ๊งไปเลย
ผม
ำเด็กได้
ตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเด้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการได้แล้ว
สี่
ได้แล้ว
คันสิได้มาอีกก็ปีหน้าพู้นแหล้วเนาะ
หน้าเลย
เออเฮ็ดนาพู้นแหล้วเกี่ยวข้าวนี่บ่ได้มาดอกเนาะ เกี่ยวข้าวมันบ่ได้ยากเฮ้ย
จักฟั งเบิ่งก็อยู่ได้มา
เกี่ยวข้าวมันบ่ได้ยาก
มันเวียกหลายอยู่
คือเขาเนาะ
เล่นได้
<laughs> เวียกเล่นอยู่เวียงน่ะได้ เวียกน่ะหลายนะเวียกเล่น
เล่นนำเฮ็ดเวียก ยามมื้อคืนมาก็ติยามมื้อเว็นมาเฮ็ดเวียก
นี่ไปจะนอนอยู่
ได้นอนอยู่
ตีคู่คืนบ่
ถ้าก็มานอนในรถ
บ่เฮ้ย
นอน
ตีคู่คืน
บ่ บ่กูคืนดอกวันนี้ละจน
นอนในห้านนะ เออนอนผู้เดียว
นอนผู้เดียวนั่นแหละ
เออ เฒ่าแก่นอนอยู่บ้านบ่เฒ่าแก่
นอนอยู่ห้องลาวพู้นแหละ
บ่ในห้านคือกันบ่
อยู่ในห้างเลยแต่ อยู่คนละหม้องกัน เฮาอยู่สองห้างพู้นแหละ
มีช่องห้านพู้ โตก็ได้คือรับรักษาไว้
โอ้ยบางทีเราไปนั่นไปนี่เขาก็ลงไปเผาให้เรา บางทีบ่ได้ไปนั่นไปนี่เขาก็เผาห้านเฮา
เออ ปัดโตไปเผาให้ลาวเลยห้านโตไผเผาบัด
เจ้าของกับเจ้า
เอาแล้วตกลงมันแนวใดเดี๋ยวนี้
อันนั้น อันผู้หนึ่งน่ะก็น้องเจ้าของ น้องเจ้าของ
ไปอยู่นี่
อันกองอยู่บ้านนาโดนนี่นะ เจ้าของก็เจ้าก็อยู่นาโดน
เอากินน้ำบ่
ก็จะเอาไปเช่าที่อยู่
ไปเช่าที่เปิดกิจการ
น้ำก็ไม่อยู่นี่เด้อน้ำก็ไม่ไปใส่นะ
มีเงินไปซื้อดินอยู่ภูเขา ใหญ่อยู่
มันผัดบ่มีนี่แหละอยู่เวียงสิไปหาเงินจะไปซื้อเว้าอะไรเอ้ย
ดินอยู่แคมทาง
เฮ้ยมันก็บ่มีปัญญาแล้ว
มันมีหลายซอยเขาจะบ่จื้อ
เออ
ไปเอาผู้สาวเล่นนำได้
<laughs> โตน่ะ
ก่อนสิมาก็เอาผู้สาวมาเล่น
เอาผู้สาวมาเล่นนำอีก หลายช่อยอีกเว้ย
หลายซอย
ยังลูก
เขาจื้อเบิดทางเขา โอ้บ่ได้เด้สติงกัน หน้าเจ้า
โอ้ยไปมึงลงมาเถอะนะเห็นหน้ากูขาวเลย
หน้าเจ้าบ่ผ่านเลย
เจ้าเสียอีกแล้ว
มาถามทุกที เจ้ากูก็ได้
หาเห็ดบังไฟ
โตคือบ่ลงมาบุญบั้งไฟบ้านโชคตูน
สมตุนโอ้ มันบ่ม่วน
โอ้คนหลายกะดอกกะเดี้ยจนว่า
บ่ม่วนเท่าหาน้ำซ้ำ
โอ้ย
หาหน้ามึงไปบ่
มีแต่เขา
วงดนตรีก็สองมื้อสองคืน
มีแต่เขาไอ้แข็งไป เทพบันไซ น้องบัวเดี๋ยวสิไปใส่
อิหยัง
สิไปใส่อยู่น้องบัว เขาเฮ็ดใหญ่เนาะ
หาเฮ็ดเพาะอันนั้นดำ หมองมึงไปเอานะ
โอ้เขาทายถิ่นหมดเลยไปจ้ะ
ฮะ
เขาทายก็โดดจ้ะ
มันอยู่ไหหน้าบ่
อืม ຂຶ້ນລົດມາແລ້ວກໍນອນ 2 ຊົ່ວໂມງ.
ไกลบ่เฮ้ย จักชั่วโมงจั่งฮอด
6-7 ຊົ່ວໂມງ.
จั่งได้มาฮอดบ้านเฮานี่
ສ່ຳໄປໄທເລີຍ.
เออ ส่ำคือว่าแล้ว 6-7 ชั่วโมง
ມັນເປັນລົດນອນເດ້ ນອນຕະຫຼອດເລີຍ.
สบายเลยบ่ นอนตลอดทาง
ນອນບົນ ຄັນເປັນລົດນັ່ງ ໂອ້ ຕາຍ.
ບໍ່ຫາກແຕກບໍ່ລົດນອນ.
ນອນຢູ່ຊື່ບໍ່ເປັນ ນອນຂ້າງຜູ້ສາວ.
นอนข้างผู้สาวอีกโตน่
ะ ມັນຍັງບໍ່ກ້າຕີ.
ลาแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี